สบายดีอยู่หรือ ใครมานะ ไปมาเหรอ อยู่ไหนจ๊ะ พิมพ์มาหน่อยสิ อ้วนพิมพ์มาหน่อยเร็วอ้วนเร็ว ไปได้มาเมียนไหมครับ ผมข้าเพิ่งจะขอดผมได้ไปเห็นสับ บอกเขาพิมพ์มาใหม่สิ พิมพ์มาใหม่สิไป พิมพ์ว่าไงเมื่อกี้
How many days and how many nights ที่ห่างไกลในใจจะลืมฉันบ้างไหม
ไปแล้วบ่
Miss you so bad โอ้คิดถึงเธอแทบขาดใจรู้ไหม Baby
ไปพิมพ์ว่าไงทุกคนไปพิมพ์ว่าไง
ฉันน่ะคิดถึง every day every night
ไปพิมพ์มาหรือว่าไปแค่เข้ามาเฉย
เธอจะคิดเหมือนกันไหม รอเธอ
บอกหน่อยตี้
Ooh, I'm here, I'm alone Baby boy เธอ
แม่นไปว่าบุ
ในหัวใจ
รู้ไหมหากได้ยินเสียง
เขาเล่นเกมอยู่ครับช่วงนี้เขาเล่นเกมอยู่
You make me smile
มันเป็นเวลาผ่อนคลายได้ตอนเนี้ย ไปเล่นเกมอยู่
คนคนหนึ่งต้อง
เดี๋ยวผมโทรถามให้ไปอยู่ใส่ไป
ไม่รู้จะพูดยังไง ให้รู้ว่ารักแค่ไหน Oh my love Only you จะนานแค่ไหนก็มี
ฮัลโหล
แต่เธอ
อยู่ใส่
หัวใจฉันตั้งแต่วันแรก
เฮ็ดหยังอยู่
เธอผู้เดียว
ว่าเพลงไหน
Loving you อยากบอกให้
เพลงใหม่เพลงเดียววะ
ว่ารักเธอมากมาย
ไม่เรียนไม่เบิดเลยวะ
ร้อยพันไม่มีผู้ใดเทียบเท่าเธอได้หมดทั้งใจ
เออมันมีหยังดอกต้องมาหาซื้อ
แต่เธอ Oh baby So now you know
อะไรนะ
และมีฉัน กันและกันผูกพัน
โทรมาหาซื้อมันมีหยังดอกไม่ยังดอก
ขบวนขบวนแค่นี้ละขบวนขบวนแค่นี้ละขบวนขบวนแค่นี้ละ
เออแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
เออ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 
ชัดแล้วไหมครับ ชัดแล้วไหม